คืนนั้นผมจัดซะเต็มเหนียวเลยครับคุณผู้ชม อาจจะเป็นเพราะว่าฤทธิ์ของเครื่องดื่มทำให้ผมอึดมาก
แบบพุดจีบ
ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของผมในค่ำคืนนั้นนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแบบพุดจีบกันเอาไว้ด้วยนะครับเวลามีเรื่องราวใหม่ๆเราจะได้กลับมาเจอกันอีกนะแล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับพี่พุดจีบจะได้ไม่เหงา มาอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ถ้าเกิดคุณนะครับมีประสบการณ์เรื่องราวอยากจะฝากแชร์นะครับก็สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ Messenger แบบพุดจีบนะครับผม Facebook แบบพุดจีบนะครับพวกเรารอฟังเรื่องราวของคุณอยู่นะพุดจีบก็มีกางเกง Boxer Brief นะครับทรงสปอร์ตนะฮะมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับผมแบบนี้นะครับผมใส่แบบเท่มากๆเลยคุณผู้ชมใส่สบายนะครับเพราะว่าเขาผลิตด้วย เนื้อผ้า cotton นะครับผมแล้วก็การตัดเย็บเนี่ยดีงามมากเลยคุณผู้ชมนะครับใส่นุ่มสบายกระชับพอดีเลยนะครับอันนี้พี่ผู้จีบก็ได้ลองใส่แล้ววันนี้ สั่งซื้อมาสองตัวนะครับผม ราคาเขาดีมากเลยคุณผู้ชมจาก Shopee นะครับตอนนี้เขากำลังจัดโปรอยู่ถ้าเกิดคุณผู้ชมกำลังมองหากางเกง Boxer ถ้าคุณกำลังมองหา Boxer Brief ตัวใหม่กันอยู่นะครับผมรีบกดเลยตอนนี้นะครับตัวละไม่ถึงร้อยนะครับผมแต่คุณภาพเกินร้อยนะ เก็บปลายทางก็ได้ครับสวมใส่สบายเนื้อผ้าระบายอากาศได้ดีดูดซับเหงื่อได้ดีด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณสามารถเลือกไซส์เลือกสีนะครับผมเขามีสีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะครับผมแล้วก็เลือกไซส์ได้ตามที่เหมาะสมกับตัวคุณได้เลยนะครับจะใส่เล่นกีฬาหรือว่าใส่เที่ยวนะครับผมจะใส่โชว์ขอบแบบเท่ๆก็ยังได้นะครับ ทุกอิริยาบถที่คุณสวมใส่นะครับผมจะทำให้คุณคล่องตัวและก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะรีบกดตอนนี้เลยนะครับผมรับรองคุณจะได้ความเท่และความมั่นใจเอาไปใส่เสริมความเท่เสริมความมั่นใจให้คุณครับ กดตอนนี้ได้โปรพิเศษกันไปเลยครับไปเลยจ้าเรื่องราวที่พี่ผู้จีบจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องราวของพี่ผู้จีบเองนะครับผมแล้วก็ คิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะเล่าหรือไม่เล่าดีนะเพราะว่ามันก็ น่าอายอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็ สุดท้ายอ่ะก็อ่ะเล่าก็เล่านะครับผมแชร์แชร์กันฟังนะครับก่อนจะฟังเรื่องของพี่ผู้จีบนะครับผมก็จะขอถามคุณผู้ชมนะฮะว่า คุณเสียซิงตอนอายุเท่าไหร่นะครับแล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างดีกว่านะครับผมคุณสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมมาเล่าความรู้สึกของคุณให้พี่ผู้จีบฟังเอาละฮะทีนี้มาถึงตาของพี่ผู้จีบจะเล่าสู่คุณฟังบ้างแล้วนะครับผมเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่ผู้จีบในวันนั้นนะครับผมพี่ผู้จีบอายุประมาณยี่สิบสองปีจำได้นะครับผมละได้แต่อย่าด่าแรงนะครับเดี๋ยวพี่ผู้จีบหมดพลังนะครับ ตอนนั้นพี่ผู้จีบก็ทำงานโรงงานแห่งหนึ่งนะครับผมอยู่ ย่านเขตประเวศนะครับพี่ผู้จีบก็เป็นพนักงานโรงงานนะครับผมในคืนที่เกิดเรื่องนะฮะพี่ผู้จีบกับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้รับการ์ดเชิญให้ไปร่วมงานแต่งงานนะครับเพราะว่า ของเราเนี่ยจะเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับผมเพราะว่าเจ้าบ่าวอยู่โรงงานเดียวกัน ในส่วนของเจ้าสาวก็จะอยู่อีกโรงงานหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลกันมากนักนะครับผมส่วนสถานที่จัดงานแต่งงานนะครับก็เป็นพื้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านประเวศนั่นแหละครับผมเดี๋ยวพี่ผู้จีบจำชื่อโรงเรียนไม่ได้ละเพราะว่า มันนานมากแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่แถวนั้นแล้วด้วยนะครับผม ชื่ออะไรช่างมันเถอะนะ <laughs> พอถึงเวลาเลิกงานครับพวกเราก็มารวมตัวกันนะครับผมเพื่อที่จะเดินทางไปงานแต่งงานนะครับผมโดยที่นั่งรถกระบะของพี่คนหนึ่งนะครับผมไปรวมกันไปเยอะๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปรถหลายคันนั่นเองฮะพอไปถึงงานแต่งงานนะครับผมเจ้าภาพเขาก็จัดแจงหาโต๊ะหาอะไรให้พวกเราได้นั่งกันนะครับผมช่วงแรกๆก็สนุกสนานมากครับผมก็ตามประสาเนาะเพื่อนๆเจอกันในงานแต่งงานนะครับผมเป็นงานรื่นเริงความสนุกสนานก็ต้องมีอยู่แล้วพวกเราก็นั่งอยู่ในกลุ่มเฉพาะโรงงานของพวกเราอะนะครับเพราะว่าพวกเราไม่ได้สนิทกับใครนอกเหนือจากนั้นเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งครับผมกินข้าวอิ่มกินอะไรอิ่มนะครับผมเครื่องดื่มก็เริ่มดำเนินมานะครับผมอาการมันก็จะเริ่มมึนหน่อยๆนะครับผมเริ่มมีความมึนๆบ้างแล้วนะครับทุกคนด้วยความที่พวกเราสนิทกับฝั่งเจ้าบ่าวนะครับผมอาหารเครื่องดื่มก็เลยได้มาแบบไม่อั้นครับทีนี้เวลาประมาณช่วงสามทุ่มไปถึงสี่ทุ่มนะฮะประมาณนี้แหละ วงดนตรีเขาก็เริ่มเล่นเพลงแบบมันๆนะครับผมทุกคนก็เริ่มมึนๆเมาๆกันแล้วนะก็จะเริ่มลุกขึ้นเต้นกันสนุกสนานกันแล้วนะตอนนั้นแต่ว่าพี่ผู้จีบไม่ชอบเต้นไงชอบนั่งดื่มชอบนั่งดูมากกว่านะครับก็เลยจะอยู่ที่โต๊ะ แล้วอยู่ๆนะก็มีคนคนหนึ่งครับเดินมาขอชนแก้วพี่ผู้จีบนะครับผมคนคนนี้เขาจะมีลักษณะเป็นออกสาวนะครับผมแล้วก็ไว้ผมยาวนะครับแต่ว่าไม่ได้แต่งหญิงนะก็จะแต่งผู้ชายครับผมแต่ว่าก็สามารถดูออกได้นะครับว่า พี่เขาเป็นกระเทยนะครับจริงๆแล้วผมกับเขาเนี่ยก็เคยได้คุยกันมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าก็คุยกันเรื่องทั่วๆไปนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่โรงงานนะครับผมชาวโรงงานเนี่ยพอเวลาเลิกงานวันไหนไม่มี โอ ที เนี่ยพวกเราก็จะมาเหมือนนั่ง จับกลุ่มสังสรรค์กันนะครับช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะได้เดินผ่านกันบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ห้องพักคอนโดที่ห้องเช่าอะนะครับผมมันจะก็จะอยู่ละแวกใกล้ๆกันเพราะว่าคอนโดที่พวกผมเช่าอยู่เนี่ยมันจะมีหลายตึกมากครับประมาณหกสิบกว่าตึกนะครับแต่ในส่วนของผมเนี่ยจะอยู่ด้านในสุดเลยส่วนของพี่คนนี้เขาอยู่ด้านหน้าสุดเลยครับผมจะอยู่ตึกแรกๆนะครับ ก็มีได้มาเจอกันบ้างช่วงเย็นๆนะครับผมก็แต่ว่าก็จะเป็นลักษณะแบบ เรียกตามมารยาทนะครับผมก็เรียกชนแก้วนึงแกกินแล้วก็ไปอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้มีโอกาสคุยกันแบบนานๆก็คิดว่าพี่เขาคงมาชนแก้วเดียวแล้วก็ไปเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้มีอะไรแต่ว่าไม่ครับ รอบนี้นั่งอยู่นานครับอยู่คุยกับพวกผมอยู่ที่โต๊ะกันจนแบบว่า จนเวลาล่วงเลยไปเกือบเที่ยงคืนนะครับผมวงดนตรีก็เลิกแสดงครับพวกเราก็ กลับมารวมตัวกันเตรียมตัวกลับนะครับผม ผมเห็นว่ามีเหลืออยู่บนโต๊ะสองขวดนะผมก็หยิบมาขวดหนึ่งส่วนพี่กระเทยคนนี้เขาก็หยิบมาขวดหนึ่งผมเห็น <laughs> ตอนแรกผมว่ากะว่าจะเอามาทั้งสองขวดแกก็พูดขึ้นมานะครับว่าขอขึ้นรถ
นั่นแหละ
กลับด้วยได้ไหมก็ไม่ได้มีใครเอะใจอะไรก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนกลับทางเดียวกันจะขอนั่งรถมาด้วยกันนะครับผมด้วยความที่แกก็บอกว่าเพื่อนๆแกกลับกันก่อนหมดแล้วนะครับผม แต่แกยังไม่ได้กลับก็เลยไม่มีรถกลับ ก็ต้องให้แกกลับนะครับผมตามมารยาท <laughs> พอมาถึงคอนโดเนี่ยครับผมก็มีความแปลกใจอยู่นิดนึงนะครับผมด้วยความที่เอ๊ะทำไมถึงไม่ลงคอนโดตัวเองที่ต้นทางนะครับผมทำไมถึงมาลงกับพวกผมที่ด้านในสุดของคอนโดนะครับผม ทีเนี้ย พี่แกก็บอกว่าก็เนี่ยมันเหลืออยู่ขวดนึงยังไม่หมดเลยของเธอก็เหลือขวดนึงไม่ใช่หรอ ก็กินเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็ค่อยกลับห้องใครห้องมันจะได้ไม่เหงา แกว่าอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอ่ะตกลงครับก็ได้ แต่เราไม่ได้ขึ้นไปห้องผมนะเราก็นั่งกินกันที่ข้างล่างด้านหน้าของตึกนะครับผมมันจะมี ที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์เรียงกันนะครับผมสำหรับคนที่มาพักนะครับเขาก็จะจอดมอเตอร์ไซค์เรียงกันเยอะเพราะเราก็นั่งบนเบาะมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่แถวนั้นแหละนะครับแล้วก็นั่งกินนั่งคุยกันอยู่ตรงนั้นเพราะว่า ด้วยความที่ มันเป็นกรุงเทพนะฮะคนก็เลยค่อนข้างนอนดึกเที่ยงคืนแล้วก็ยังมีคนออกมาเดินหาอะไรกินกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เลยไม่ได้แปลกอะไรที่เราจะนั่งคุยกันแล้วก็นั่งดื่มเครื่องดื่มตอนดึกๆเราก็กินไปคุยไปครับตอนนั้นเวลาน่าจะเกือบตีหนึ่งแล้วนะครับผมทีเนี้ยแกก็เริ่ม พอคุยกันไปสักพักหนึ่งแกก็เริ่มถามเรื่องเซ็กเรื่องอะไรแล้วครับผมถามว่าเคยลองแบบนั้นไหมลองแบบนี้ไหมเคยมีอะไรกับผู้ชายไหมเคยแบบนี้แบบนี้กับผู้ชายไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีความรู้สึกอยากลองไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แกเหมือนจะพยายามบิ้วให้ผมแบบเคลิ้มไปตามแกครับผมจริงๆแล้วอ่ะพี่วิจีบก็รู้ตัวแล้วล่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะมันมีความมึนแล้วไงมันเริ่มเมาแล้วนะครับผมมีความแบบบ้าๆแล้วนะครับตอนนั้นแล้วความคะนองความอยากลองมันก็เลยเริ่มเกิดขึ้นครับเราดื่มกันหมดขวดนะครับผมก็ เหมือนจะแยกย้ายแต่ไม่ครับไม่ได้แยกครับแกพูดขึ้นมาว่าปวดฉี่ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมนั่นไงอันนี้ผมก็รู้ครับว่าจริงๆมันคือแผนแต่ว่าผมก็ยอมพาแกขึ้นไปที่ห้องเพื่อไปเข้าห้องน้ำอยู่ดีนะครับพอแกเข้าห้องน้ำเสร็จนะครับผมทีเนี้ยก็ออกมานั่งคุยหน้าทีวีก็ไม่ยอมกลับอีกอยู่ดีครับเกือบจะตีสองละผมดูเวลาคราวนี้แกเริ่มจะจู่โจมผมละนะครับผมแต่ว่าผมก็ทำเป็นขัดขืนไปตอนแรกๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วในใจช่วงนั้นน่ะคือในใจมันมีความรู้สึกว่าเอาวะลองก็ลองวะเพราะจริงๆแล้วอ่ะผู้จีบก็เหมือนสับสนในตัวเองอยู่นะในช่วงเวลานั้นว่ากูเป็นอะไรกันแน่ก็อยากจะลองเหมือนกันให้มันรู้กันไปเลยนะครับจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยพี่ผู้จีบมีแฟนเป็นผู้หญิงอยู่นะ แต่เราก็ไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันนะครับผมก็เริ่มปล่อยให้มันดำเนินไป ตามความเป็นไปของมันนะครับมือแกก็ล้วงมาครับผม ค่อยๆคลึงไปเรื่อยๆนะครับผมจนบวบผมแข็งปังเลยนะครับผม ด้วยความที่ฤทธิ์แอลกอฮอล์มันก่อตัวนะครับ มันก็เลยทำให้ผมไม่กลัวอะไรแล้วตอนนั้นทุกอย่างก็ดำเนินไปตามที่มันควรจะเป็นนั่นแหละครับผมด้วยความที่ผมก็เคยดูหนังมาบ้างนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เคยมีเรื่องราวอะไรแบบนี้นะแต่ว่าก็คนเราเนาะมันก็ต้องมีดูหนังกันมาบ้างนะครับมันก็เลยมีภาพจำอยู่ในหัวว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างสรุปว่าคืนนั้นฮะผมจัดไปแบบเต็มเหนียวเลยครับ แล้วช่วงเวลาที่ทำภารกิจนั้นนะครับคือมันมันมากครับผมมันสะใจมากมันแบบบอกไม่ถูกจริงๆครับณช่วงเวลานั้นคือไม่สนใจอะไรเลยกูสัตว์กูจัดไปเต็มเหนียวอย่างเดียวเลย กูใส่อย่างเดียวเลยเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมพอสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็แตก ก็น่าจะเป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นั่นแหละครับผมทำให้คืนนั้นเนี่ยผมแบบอึดมากเลยฮะ จากนั้นพี่แกก็เดินออกไปห้องน้ำแล้วก็ไปล้างตัวนะพอพี่แกกลับมานะครับผมก็ยังนอนแผลอยู่เลยด้วยความที่ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็ใช้พลังงานไปค่อนข้างเยอะ บวกกับความมึนเมาด้วยนะฮะ แล้วพี่แกก็ถามมาคำหนึ่งครับว่า เธอไม่เคยจริงๆหรอยิ่งกว่ามืออาชีพอีกเนี่ย แล้วแกก็หัวเราะเบาๆแล้วแกก็เดินออกไปครับแต่ผมก็แอบคิดในใจอยู่เหมือนกันนะว่าพี่แกก็บานไม่เบาเหมือนกันนะเว้ย <laughs> ผมหันไปดูนาฬิกาที่ผนังครับตอนนั้นเวลาเกือบจะตีสี่แล้วอิเชี่ยพรุ่งนี้กูจะต้องตื่นไปทำงานแต่เช้าอีก ผมก็รีบพาตัวเองเข้าไปในห้องน้ำครับผมแล้วก็ไปอาบน้ำล้างตัวนะครับทีเนี้ยระหว่างที่กำลังอาบน้ำล้างตัวเนี่ย สมองมันก็เริ่มประมวลผลครับเริ่มประมวล กิจกรรมที่เราทำเพิ่งจบสิ้นไปเมื่อสักพักนั้นนะนะครับผมทีนี้สมองมันเริ่มถามตัวเองครับว่า เชี่ยมึงทำอะไรลงไปวะเนี่ย มึงทำไปได้ยังไงวะเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ยทีเนี้ยผมก็เริ่ม ถูสบู่แบบถูแบบถูแบบ คือถูด้วยความรู้สึกแบบขยะแขยงตัวเองอะครับคุณผู้ชมนึกออกไหม พยายามถูแบบแรงๆถูแบบแรงๆแล้วแบบในในสมองมันถามว่ากูทำอะไรลงไปเชี่ยกูทำอะไรลงไปนี่กูทำอะไรลงไปนี่นะครับผมพยายามที่จะล้าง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 ตัวออกแล้วแบบมันมีความเกิดความโมโหตัวเอง ว่า ทำไปได้ยังไงอะไรเงี้ยครับผมกว่าพี่ผู้จีบจะตั้งสติได้นะครับผมก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงครับที่พยายามล้างตัวเองครับผมพยายามขัดล้างตัวเองออกด้วยความที่โมโหตัวเองนะครับผมว่าทำอะไรลงไป ก็พาตัวเองออกมาจากห้องน้ำครับก็ยังมาเช็ดตัวข้างนอกนะครับผมแล้วก็ใช้ผ้าขนหนูเช็ดแรงๆอีกมันยังรู้สึกโมโหให้ตัวเองอยู่ครับว่าทำอะไรลงไป เหมือนแบบโกรธตัวเองว่าไม่น่าทำเลยอะไรเงี้ยครับจนความเพลียนะครับผมก็เลยทำให้หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วทีนี้ก็มาตื่นอีกทีนึงตอนนาฬิกาปลุกตอนเช้านะครับเพราะว่าต้องตื่นไปทำงานตอนเช้าแปดโมงช่วงเวลานั้นนะครับผมความรู้สึกพอตื่นมานะครับมันก็ยังรู้สึกมีความ อายตัวเองฮะแล้วก็พอเราออกไป เจอสังคมข้างนอกอ่ะทีเนี้ยมันก็มีความรู้สึก ทั้งอายตัวเองแล้วก็อายคนอื่นครับผมกลัวว่าจะมีคนอื่นรู้ณช่วงเวลานั้นนะครับผมคนที่ เป็น แอล จี บี ที ในช่วงยุค เก้าสิบ นะฮะน่าจะรู้ดีนะครับผมว่าช่วงนั้นเนี่ยสังคมมันไม่ได้เปิดแบบนี้นะครับผมถ้าใครเป็นอะไรแบบนี้คือจะเหมือน เหมือนน่ารังเกียจมากเลยนะครับผม และหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วเนี่ยนะครับผมก็พยายามหลบหน้าเขานะพยายามไม่เผชิญหน้าแล้วก็พยายามไม่เจอไม่คุยนะครับผมหรือว่าถ้าเจอก็ ทักกันคำสองคำพอนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่า พี่เขาอ่ะเหมือนจะไม่ลดเลิกนะครับเพราะว่าเหมือนเขาจะพยายามตามเราแล้วก็เหมือนเหมือนคนเหมือนคนจะจับอะครับเหมือนคนเขาที่เขาจะพยายามจับเราอะครับผมจนผมรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยผมโดนคุกคามมากเกินไปละ ความเป็นส่วนตัวมันไม่มีแล้วเขาอาจจะทำให้คนอื่นรู้ได้ว่าผมกับเขามีอะไรกันแล้วซึ่งผมไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น เพราะจริงๆแล้วผมไม่ได้ชอบเขาไงคืนนั้นผมแค่อยากลองผมอยู่ในภาวะกดดันแบบนั้นประมาณเกือบสองเดือนนะครับผมที่เขาพยายามตามคุกคามเราอะนะครับจนในที่สุด ผมก็ได้งานใหม่ผมก็เลยตัดสินใจลาออกจากที่นี่เพื่อที่จะย้ายงานไปอยู่ที่ที่ไกลจากที่นั่นที่สุดเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเห็นแล้วก็ไม่ต้องติดต่อกัน แต่ความรู้สึกหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมพี่ผู้จีบก็รู้แล้วล่ะว่าตัวเองเป็นอะไรนะครับก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าตัวเองชอบอะไรนะครับผมระหว่าง นั่นแหละ <laughs> ว่าน่าจะชอบเซ็กแบบนี้แหละแต่ว่าไม่ใช่กับคนทรงนี้คือความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะอย่างบางคนอาจจะชอบ ออกสาวบางคนอาจจะชอบแบบ แมนแมนบางคนอาจจะชอบแบบ แต่งหญิงอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะเนี่ยความรู้สึกชอบมันไม่เหมือนกันไงครับ แต่ด้วยความที่พี่ผู้จีบได้เปิดกับคนทรงนี้เป็นคนเป็นครั้งแรกไงครับมันก็เลยทำให้เราเปิด แล้วเราชอบหรือไม่ชอบแบบไหนแต่ว่าทรงเนี้ยพี่ผู้จีบไม่ชอบแน่นอนครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยพี่ผู้จีบก็คงจะไม่พยายามล้างตัวแรงขนาดนั้นนะหลังที่เวลาที่เสร็จกิจกรรมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราได้เริ่มต้นกับคนที่เราชอบหรือว่าเราตรงสเปคเนี่ย มันอาจจะทำให้พี่ผู้จีบรู้สึกดีกว่านั้นในครั้งแรกนะครับแล้วพอผมย้ายไปจากที่นั่นนะครับผมแกก็ยังพยายามที่จะติดต่อติดตามเราอยู่นะครับผมโดยการพยายาม หาเบอร์โทรศัพท์จากเพื่อนเรานะครับผมที่จะโทรตามโทรจิกโทรตามโทรจิกอยู่อย่างนั้นนะครับจนผมแบบกำชับเพื่อนๆทุกคนว่าถ้าผมเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อย่าให้เขาอีกเป็นอันขาด เพราะผมไม่ต้องการที่จะติดต่อเขาเพราะเขาจะทำให้ชีวิตผมพังได้นะครับหลังจากนั้นเขาก็เงียบหายไปนะครับก็ไม่ได้ติดต่อกันจนถึงทุกวันนี้เป็นไงกันบ้างฟังเรื่องราว
คนนะครับ
เสียซิงของพี่วุจีบครั้งแรกในชีวิตแล้วนะครับผมรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้นะครับผม คุณเสียซิงตอนอายุเท่าไหร่นะครับพี่วุจีบรอฟังอยู่นะครับผมถ้าคุณชมแล้วชอบนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแบบพุจีบกันเอาไว้ด้วยนะครับและถ้าคุณมีประสบการณ์อยากจะฝากแชร์นะนะครับส่งมาทาง Messenger Facebook แบบพุจีบกันได้เลยครับพี่พุจีบรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่นะและเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวของใครนะครับผมก็อย่าลืมกลับมาพบกันในครั้งหน้าวันนี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ